หนูดีมาแล้วจ้า โอ้ขนมน่ากินจังเลย
โอ้โห น่ากินมากเลยพี่ดีโอ้โหเขาเรียกว่าอะไรนะ SMR SMR โอ้โหฟินไหมพี่ดีฟินไหม
ฟิน
ฟินมากเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยพี่ดี ได้ยินเสียงอะไรไหมอ่ะ เฮ้ยพี่ดี เสียงเหมือนอยู่แถวๆนี้นะเราไปดูหน่อยไหมเราตามเสียงนี้ไปหน่อยไหมเสียงมันใกล้เรามากเลยอ่ะพี่ดีไปะเราตามเสียงไปดูดีกว่าเฮ้ยมันเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมันดังใกล้ๆเราเนี่ยพี่ดี ดังเข้ามาเรื่อยๆเลยอ่ะ
เหมือนจะอยู่หลังพุ่มไม้หรือเปล่า
เหมือนจะอยู่หลังพุ่มไม้เหรอถ้างั้นไปเดินไปดูหน่อยเดินไปดูก่อน
มาแล้ว
เฮ้ยเสียงดังเรื่อยๆเลยอ่ะ เฮ้ย มีไหมพี่ดี ไหนดูสิ
อ้าวไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้วก็ไม่เห็นอะไรด้วยและตอนนี้เสียงก็เงียบไปแล้วอ่ะพี่ดี
ไม่มีอะไรหรอกมั้งเราอาจจะหูฝาด
สงสัยหูเราจะฝาดไปอ่ะปะถ้างั้นเราไปกินขนมต่อดีกว่า
ไป
ไปพี่ดีไปกินขนมต่อดีกว่าเมื่อกี้อ่ะเราอาจจะหูฝาดไปก็ได้ใช่ไหม เฮ้ย พี่ดี ขนมหายไป
นั่นสิ
หายไปได้ไงเนี่ยเมื่อกี้อ่ะเรายังนั่งกินขนมอยู่ตรงนี้เลย
เอ๊ะ
พี่ดีหรือว่าช่วงนี้อ่ะหน้าหนาวหรือเปล่าลมมันพัดขนมเราไปหรือเปล่าพี่ดี
งั้นเราไปเอาอันใหม่เถอะ
โอ้ถ้างั้นเราไปกินอันใหม่อุ้ยมามีซื้อลูกชิ้นมาเดี๋ยวมีไปเอาลูกชิ้นมาให้กิน นี่พี่ดีลูกชิ้นร้านดังร้านอร่อยเนี่ยร้านประจำเราเลยนะแต่พี่ดีกินกินพี่ดี อุ้ยดูสิเกี๊ยวเนี่ยกรอบมากเลยนะเอาอะไรเอาตัวนี้เหรออ๋อ SMR SMR อร่อยไหมพี่ดี เหนียวหนึบ <laughs> เหมือนกินเยลลี่เลยใช่ไหม เฮ้ย พี่ดี ได้ยินเสียงอีกแล้วว่า อุ้ย เสียงดังมากเลยอ่ะพี่ดี เอาไงดีอ่ะเราจะไปดูไหม ป่ะถ้าอย่างนั้นน่ะเราไปดูเอาลูกชิ้นไปด้วยเดี๋ยวหายอีกเอาลูกชิ้นไปด้วยเนี่ยเสียงมาจากแถวๆนี้ ป่ะพี่ดีหุยได้ยินชัดมากเลยอ่ะแถวนี้อ่ะ เสียงดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วอ่ะ เฮ้ย อุ้ยนี่ไง ดังใหญ่เลยอ่ะพี่ดี
เฮ้ยมามีนั่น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 
อะไรเหรอพี่ดี เฮ้ยพี่ดีนั่นมัน ปีเดี๋ยวนะขอดูใกล้ๆก่อน เฮ้ย พี่ดี ผีไม่มีหัวนะเฮ้ย
โยนขนมไปเลยไหม
เฮ้ยรีบหนีดีกว่าพี่ดี พี่ดีเร็วๆผีไม่มีหัว อุ้ยน่ากลัวมากเลยอุ้ยไปหลบก่อนไปหลบตรงใต้เห็ดก่อนพี่ดี ระวังน้ำนะระวังน้ำอุ้ยน่ากลัวมากเลยอะพี่ดี อุ้ยพี่ดีเมื่อกี้อะน่ากลัวมากเลยอะพี่ดีผีอะไม่มีหัว ดูสิตกอกตกใจหมดเลยแล้วก็ชุดเขานะพี่ดีเลือดเต็มชุดเลยอะ เฮ้ย เอ๊ะแต่หมอมีว่ามันก็แปลกๆอยู่นะพี่ดี แปลกไหม
หนูว่าแปลกนะ
แปลกใช่ไหมหมอมีก็ว่าแปลกหมอมีเนี่ยเอ้าพี่ดีแล้วขนมพี่ดีไปไหนเนี่ย ลูกชิ้นน่ะ
โยนไปแล้ว
อุ้ยถ้างั้นน่ะรีบไปตามหาดีกว่าพี่ดีอุ้ย
หนูอุตส่าห์ซื้อมาจากญี่ปุ่น
ร้านนี้ยิ่ง โอ้ยยิ่งนี้อร่อยมากเลยร้านเนี้ยเนี่ย ไหนเมื่อกี้เรามาแถวๆนี้นี่พี่ดี
หนูจำได้หนูโยนไปปุ๊บมันก็มา
นี่มามีจำได้ว่ามันอยู่แถวๆนี้ เอ้า พี่ดี ทำไมมันไม่เห็นแล้วว่าลูกชิ้นร้านอร่อยเราอ่ะ อุ้ย
อุตส่าห์ซื้อมาจากญี่ปุ่น
พี่ดีมามีว่ามันแปลกๆแล้วนะ มามีคิดว่า พี่ดีเชื่อไหมพี่ดีเชื่อจริงไหมว่ามีผีหรือไม่มีผี
ถ้ามันเป็นขนาดนี้แล้วหนูว่าน่าจะ
อุ้ย
ไม่เป็น
มามีว่าไม่ใช่หรอกผีอะไรจะมีอยู่กลางวันแสกๆ
ใช
เอางี้ไหมพี่ดีถ้างั้นเราลองมาพิสูจน์อีกทีหนึ่งดีไหม
่
เราอะลองกินขนมแล้วเราก็วางไว้ดูซิว่าจะมีใครมาเอาขนมเราไปไหมดีไหมพี่ดี
ดีนะเราไปเอาขนมกัน
ดีเลยพี่ดีไปเอาขนมกัน นี่เลยขนมคอนพับรสข้าวโพดแสนอร่อย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ารอบนี้อ่ะเราอ่ะต้องจับให้ได้แน่ๆเลยพี่ดีว่าใครอ่ะมาแอบเอาขนมเราไปวันนี้เรากินขนมอ่ะ 2-3 รอบแล้วอ่ะขนมก็หายไปตลอดเลยพี่ดี
อันนี้มากินกัน
เฮ้ยพี่ดีเสียงนี้มาอีกแล้วว่ะ เฮ้ยดังขึ้นมาเรื่อยๆอีกแล้ว พี่ดีไปแอบกันเร็วเอาขนมไว้นี่แหละไปไปไปพี่ดี อุ้ยพี่ดีแอบดูตรงนี้แหละ นี่เดี๋ยวคอยดูนะครั้งนี้อ่ะเราต้องจับให้ได้แน่ๆเลยพี่ดี นั่นไงพี่ดี ผีตัวนั้นน่ะผีที่ไม่มีหัวน่ะพี่ดีมาเอาขนมเราไปแล้วไปถ้างั้นน่ะเราตามไปดูดีกว่าดูสิค่อยๆไปนะพี่ดีค่อยๆย่อง ระวังด้วยนะถ้าเป็นผีจริงอ่ะพี่ดีอ่ะต้องสวดมนต์ด้วยนะสวดมนต์เป็นไหม
เป็น
เป็นใช่ไหมไปไปค่อยๆค่อยๆพี่ดี เฮ้ยนั่นไง เฮ้ย ดูถ้าเขาทำมือแปลกๆนะเนี่ย เหมือนเขากำลังกินขนมอยู่เลย
นี่เป็นขนม
นั่นน่ะสิ
นั่นมันขนมที่เราซื้อมาจากญี่ปุ่น
นั่นมันขนมเรานี่นาพี่ดีผีอะไรจะกินขนม ไม่อุ๊ยได้ยินเสียงด้วยเขาบอกว่าเสียงใครอ่ะ
ผีมันพูดไม่ได้
นั่นน่ะสิ เรื่องนี้ต้องขยายเหรอพี่ดีถ้าอย่างนั้นน่ะเราเข้าไปดูใกล้ๆเลยไป เฮ้ย
อย่าไปเก็ตอย่าไปเก็ต
เฮ้ย เดี๋ยวนะเอ้า
น้องนายก็
น้องนาย
น้องนายไง
น้องนายอีกแล้วโอ้โหอย่าบอกนะว่าน้องนายปลอมเป็นผีมาเอาขนม
ใช่ครับ
ของพี่ดีไปกินใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เอ้าทำไมทำแบบนี้อ่ะดูสิพี่ดีอ่ะตกอกตกใจหมดเลยเนี่ยหลักฐาน ลูกชิ้น
อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่น
ลูกชิ้นมาจากญี่ปุ่นแล้วก็ขนมคอมพับด้วยโอ้ยไม่มีได้ยังไงน้องนายน้องนายอย่าเป็นเด็กโกหกนะไม่ดีนะคะ
ไม่มี ครับผม
ดูสิพี่ดีเราก็ตกอกตกใจรู้ไหมมามีอ่ะคิดว่าน้องนายเป็นผีอ่ะผีไม่มีหัวน้องนาย
หนูจะเป็นผีไม่มีหัวได้ไงหนูแค่ทำอย่างนี้
โอ้ยตกอกตกใจหมดเลยทีหลังอย่าทำแบบนี้นะครับรู้ไหมครับ
ครับ
และน้องนายอ่ะทีหลังอ่ะถ้าอยากกินอ่ะก็ต้องขอดีๆ <laughs> ก็ต้องขอดีๆเข้าใจไหมแบบนี้มันน่ากลัวเกินไป เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดูสิโอ้โหน่ากลัวมากเลยอ่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะเพื่อนๆก็จำไว้นะคะว่าเราไม่ควรขโมยของคนอื่นใช่ไหมคะพี่นาย
ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ควร โกหกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วกดติดตามช่อง
Nudee TV ตอนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ช่องของขอทีวีตรงนี้นะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเลยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<laughs>